แล้วบาด ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
เอ้า บักตั้ม อีหยังนี่คือได้มาสอบเดียว
โอ้ย แค่สอบเดียวกูกะแล่นหัวสักหัวขวมอยู่บาด
มันสิไปพออีหยังล่ะวะ สอบเดียวนี่แหม โอ้ย กูละงึดมาคัก แทนที่จะมาสักสองสามสอบ
สองสามสอบยังได้อยู่นี่ แม่โอเห็นกู
ฮะ
แม่ใหญ่โอเห็นกูแบกออกมานี่แหม
แม่มึงเห็นพร้อม
เออ
เออ เฮ็ดจังได๋ล่ะบาดเฮาตั้ม
เฮ็ดจังได๋ ลาวแล่นบ่ทันกูดอก แม่ใหญ่โอน่ะ
เออ แม่นอยู่
เบิ่งลาวเนี่ย ตุสะตุสะอยู่ สิแล่นทันกูได้ฮ้องกากกากแล่นตามกูมา
ฮ้องพร้อม
บ่ทันกู
กูก็ว่าคือมึงล่ะ
มันกำลังขนข้าวขึ้นเล้าพอดี
ติ
อาศัยช่วงชุลมุน กูแบกแล่นมาเลยแล้ว
สุดยอดนี่
วางอยู่หน้าบ้านห้าสอบ
เออ โคตรเก่งอ่ะ
เป็นยังไง กูฝีมือวะ
ฝีมือครับ
เออ อู้ แต่ว่าข้าวสอบนี่หนักอีหลีเด้บาด
โอ้ มันก็ธรรมดาเนาะ แม่มึงได้ข้าวหลายเนาะ
แม่นบ่ห่วย
เออ
มันเปียกน้ำบ่บาด
บ่เปียก กูเห็นแม่มึงตากอยู่
คันเปียกน้ำเขาตีโลดเด้
บ่มีตีรุ่นนี่ เชื่อกู กูไปมาแล้วหวานนี่
เอาไปโรงสีใดเฮาบาดนี่
เอาไปโรงสีเสี่ยแบงค์
ว่าเอาไปเสี่ยจุ้ยดีกว่ามั้ง
บ่คือ เสี่ยแบงค์ดีกว่า
คือจังใด พ่อไอ้เมียงเราไปเสี่ยจุ้ยนี่แหม
กูก็ไปคือกันเสี่ยแบงค์นี่
มึงไปตอนใด
กูไปมื้อเช้านี่
ไปมื้อเช้า มึงเอาข้าวไสไป
ข้าวแม่กูนั่นดิ
ฮะ
เอาข้าวแม่กูไปแล้ว
มึงเอาไปก่อนละติ
เออ
เอาจั่งซั่นบ่
จั่งซั่นละ
กะซั่นกะไปซั่น เฮาไป ไป ไป ไปนี่ละไป
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ มึงเซาเดี๋ยวนี้เลย
แม่ เจ้ามาแต่ตอนใดนี่
กูก็แล่นติดๆ มานำมึงนี่ล่ะ
บักตั้ม โอ้ย ใส่มึงบอกว่าแม่มึงมาบ่ทัน
กูก็ว่าลาวมาบ่ทันล่ะ เฮาล่ะคาแต่เว้ากันเดี๋ยวนี้
เอ้ย เป็นนำมึงเลย
เว้าอีหยังกัน
จักสินำมาเฮ็ดหยังดอกเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาจั่งซี้แม่ เอาจั่งซี้ไป ข่อยบ่ขอพูดพร่ำทำเพลงดอก
เออ
ข้าวสอบเดียวนี่ให้ลูกได้บ่ ให้ลูกได้เต้าได้บ่ เออ บัดนานี่ข่อยเฮ็ดนำเจ้าเบิดปีเบิดชาตินี่ข่อยก็ซอย นอบข้าวข่อยก็ไป หว่านข้าวข่อยก็ไป หว่านปุ๋ยข่อยก็ไป
อดสว่าเนี่ย
เออ สามข้าวข่อยก็ไปเฮ็ดให้ ข้าวสอบเดียวนี่สิแล่นฮ้องนำลูกนำเต้ามาเฮ็ดหยัง ก็ถามเจ้ากันน่ะแม่ เฮ้อ เจ้าอีหยังกะดอกกะเดี้ยก็ถามมันกันน่ะ เฮ้อ เฮ้อ
ฟังเด้อ แม่บ่ได้ว่า แม่บ่ได้ว่าข้าวสอบเดียวนึง
บ่ได้ว่าแล้วเจ้าแล่นฮ้องข่อยนำข่อยมาหยังเหรอ เจ้าแล่นหยุด หยุด หยุดอยู่จั่งซั่น แม่น แล่นฮ้องนำข่อยตั้งแต่หน้าบ้านมาเท่าเดียวนี่ เจ้าแล่นนำมาเฮ็ดหยัง
ให้บ้านได้ยินเบิดเหรอ
เออ
บ่บอกหยุดจังใด ที่มึงแบกมามันบ่แม่นข้าว
บ่แม่นข้าว
เออ
เอ้า
แล้วมันแม่นหยังซั่น
คือว่าจั่งซั่น
เปิดเบิ่งซะแม่
เปิดเบิ่งมันก็ข้าวได้ล่ะ มันก็ตั้งอยู่ข้างกันนั่นดิ เออ ข่อยเห็นอยู่ เห็นบ่นั่น จังใดก็ข้าว
เอาบ่
บ่แม่นฝุ่นซะบ่
เออ
ฝุ่นเด้นี่
กะฝุ่นกูสิเอาไปใส่ผักบัวแหม กูตั้งไว้หน้าบ้านแหม
เอาละข้าวอยู่ไสหั่น
ข้าวอยู่ในเล้าก็มี มึงสิเอาจักสอบกูบ่ได้ว่า
เอาละเจ้าฝุ่นไปไว้หน้าบ้านเฮ็ดหยังซั่น
กูสิเอาไปใส่ผัก แล้วมึงแบกคืนไปไว้ให้กูพร้อมนะ
โอ้ย หนักกะดอกกะเดี้ย ข่อยบ่แบกแล้ว เออ เจ้าแล้วแบกกลับคืนไป
คือว่าจั่งซั่น
มึงเอามา มึงต้องเอาไป
โอ้ย บาดมึงแบกฝุ่นกลับคืน กูสิไปยกข้าวทั้งเล้า